ครับพี่น้อง บ่าวศักดิ์ศรีสิพามาพ้อกับความอัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งนะครับ มื้อนี้นะครับ ฉางที่รับซื้อข้าวฉางน้อยๆ นะครับ ราคาสู้กับฉางใหญ่แบบสมศักดิ์ศรี แพงกว่าฉางใหญ่อีกเนาะครับเนาะ บ่น่าเชื่อนะครับ จริงๆ แล้วข้าวมันราคาถูกโดยกลไก หรือว่ามันราคาถูกโดยการกำหนดของกลุ่มคนนะครับ นี่ก็เป็นอีหยังที่น่าคิดมากๆ เนาะครับเนาะ มื้อนี้ฉางในพื้นที่ฉางหนึ่งเนาะครับ เพิ่นเปิดโตเนาะครับ เป็นฉางขนาดน้อยๆ บ่มีหลังคามุงครับ มีแต่ลานรับซื้อซื่อๆ แต่ว่าเปิดราคา 1,400 ครับพี่น้อง แสนละ 1,400 นะครับ กิโลกรัมละ 11 บาท 66 สตางค์ครับ ตันละ 11,666 บาทเนาะครับเนาะ เปิดราคาสู้ขึ้นมาสูงที่สุดของมื้อนี้เนาะครับ รถนี่บ่ต้องห่วงเนาะครับพี่น้อง จอดถ่าเป็นคิวยาวนะครับ เพราะว่าถ้าเว้ากันถึงเรื่องเป็นตันนะเนาะครับ ถูกแพง ถูกโพดว่าพี่น้อง แพงกว่าโรงสีใหญ่ ตันละ 1,250 บาท รถที่ท่านเห็นอยู่นี่ประมาณ 3 ตันกว่านะครับ 3 ตันกว่าถึง 4 ตันนะครับ สิได้ส่วนต่างข้าวมากกว่า 3,600 ถึง 4,000 บาท โอ้ พี่น้อง 3,000 ถึง 4,000 บาทต่อคันนะครับ ก็เลยมีรถมาขายค่อนข้างหลาย ก็เลยเป็นคำถามให้กับคนที่มาขายหลายๆ คนว่า หุย อีหยังฉางบักใหญ่จั่งซื้อถูก โรงสีบักใหญ่จั่งซื้อถูก ฉางน้อยๆ เป็นหยังจั่งขาย จั่งรับซื้อแพง ปกติฉางน้อยๆ สิมีศักดิ์ศรีไสครับ ไปสู้ลานใหญ่ๆ เพิ่นได้เนาะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องน่าคิดเด้ครับพี่น้องครับ เพิ่นก็ถามเอฟซีบ่าวศักดิ์ศรี เพิ่นก็พากันถามหลายๆ คนเนาะ บ่าวศักดิ์ศรีก็บ่จักสิตอบจั่งใดเนาะครับ เนื่องจากว่าเฮาก็เห็นๆ กันอยู่เนาะครับ เห็นๆ กันอยู่ในเรื่องของราคาที่มันลดลง โดยเฉพาะมื้อนี้นะครับ ต่ำสุดอยู่ที่โรงสีใหญ่ครับ ซื้ออยู่ 10 บาท 41 สตางค์ครับพี่น้อง แต่ว่าบ่าวศักดิ์ศรีได้รายงานราคาข้าวไปตอนประมาณบ่ายโมง ให้พี่ให้น้องเบิ่งเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ เป็นราคาข้าว ดังนั้นราคาข้าวในช่วงนี้ก็สิบ่ขอเว้าเรื่องราคาข้าวที่มันเป็นแต่ละฉางแต่ละฉาง แต่ว่าก็ประมาณการนะครับ ขนาดโรงสีว่าใหญ่ที่สุด มีสาขาใหญ่ที่สุดในภาคอีสานรวมทั้งภาคกลาง กะยังแพ้ฉางน้อยนี่เนาะครับ แพ้ฉางน้อยนี่ เพิ่นซื้อได้ถูกกว่านะครับพี่น้อง ฉางน้อยๆ ซื้อ 11 บาท 66 สตางค์ ซึ่งเป็นสาขา เป็นฉางที่ซื้อราคาแพงที่สุดอันดับ 1 ของมื้อนี้เนาะครับ รถตอนนี้กำลังต่อคิวเข้าไปว่าแม่นเอาบุญเดือน 4 ครับพี่น้อง ก็เป็นความโชคดีของเกษตรกรนะครับ ที่ได้รับข่าว บ่าวศักดิ์ศรีก็แจ้งทางเฟซบุ๊กนะครับ เป็นคลิปเรียวให้อ้ายน้องเฮาได้เบิ่งในช่วงประมาณ 15 นาฬิกา เพราะว่าฮู้ข่าวช้าไปหน่อย แต่ว่าก็ยังทันครับพี่น้อง มีพี่น้องมากมายเนาะครับ เข้ามา แล้วก็พากันเจอกันอยู่พุ้นนะครับ เจอกันที่ฉาง เพิ่นว่าจั่งซี้ ฮู้ข่าวช้าก็ยังดีกว่าฮู้แล้วบ่บอกพี่น้องเนาะ ฮู้แล้วบ่าวศักดิ์ศรีก็ฟ้าวลงให้พี่น้องเบิ่งทันที แล้วก็พร้อมกับบรรยากาศของฉางให้พี่น้องเบิ่งนะครับ มีหลายคำถามนะครับว่า เอฟซีหลายๆ คนก็บอกว่า แต่ละฉางเพิ่นโคกัน เพิ่นมีเบอร์โทรเพิ่น คุมื้อนี้การซื้อการขายเนาะครับ มันก็มีการโทรคุย การเบิ่งกันและกันนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้บ่มีไผกล้าสู้ราคาที่มันสูงขึ้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งปีนี้มันบ่มีมาตรการ บ่มีมาตรการพยุงราคา หรือว่าการประกันราคาเพื่อสิเฮ็ดให้ราคาข้าวมันค่อยๆ ลง ปีนี้มันลงแบบฮวบฮาบ ถ้าพี่น้องสังเกตดีๆ ปีนี้ถือว่าเป็นปีทองของเศรษฐีนะครับ เศรษฐีตั๊วเนาะครับเนาะ ผู้ใดมีเงินก็ซื้อเอาได้ในราคานี้นะครับ แต่เป็นปีทุกข์ของเกษตรกรครับ ค่าปุ๋ยที่แพงมานะครับ ค่าเกี่ยว ค่าไถ ก็หวังว่าสิมีราคาข้าวดีๆ เพราะว่าค่าปุ๋ยมันสูงเนาะครับ ปีนี้เนาะ ต้นทุนถือว่าต้นทุนสูงนะครับ ก็แฮงต่ำซ้ำตื่มตดเหม็นนะครับ ปีทองของเศรษฐี ปีทุกข์ของเกษตรกร นี่ของแท้เลยที่เห็นภายในปีนี้นะครับ บ่ฮู้ว่าราคาอีกมื้อสองมื้อสิลงส่ำใด ฉางที่รับซื้ออยู่มื้อนี้ก็บ่ฮู้ว่าอีกสองสามมื้อราคาสิส่ำใด เพราะว่า ณ มื้อนี้นะครับ เจอฝนเข้าไปช่วง 16 นาฬิกา 30 นาที ถึงแม้ว่าสิบ่แฮงนะครับ แต่ว่าลานเป็นลานเปิด บ่มีระบบแบบว่าป้องกันฝนนะครับพี่น้อง เป็นลาน ลานซื่อๆ ครับ เป็นลานรับซื้อซื่อๆ กองข้าวเพิ่นนึนทึนทึกได้ครับพี่น้อง กองบักใหญ่หนึ่งอยู่ในลานของเพิ่นเนาะครับ กะน่าสิเปียก แต่ว่าก็บ่ถึงว่ารุนแรง เพราะว่ามันตกแบบเปาะๆ แปะๆ อยู่ประมาณคราวหนึ่งอะนะครับ ประมาณ 4 ถึง 5 นาที บ่ถึงขั้นว่าแฮง ถ้าเกิดว่าเฮาย่างก็แข้งเปียกอะนะครับ ย่างเปียก แค่นั้นล่ะครับพี่น้อง ก็คือสิบ่มีผลกระทบหนักหนาอิหยัง ตอนนี้ท้องฟ้าก็เริ่มแจ่มใสเนาะครับ อ้ายน้องเฮาก็คือสิฟ้าวไปขายได้ เพิ่นเปิดฮอด 3 ทุ่มครับ สำหรับร้านนี้เนาะครับ สำหรับร้านนี้ บอกลานได้อยู่ครับ เป็นลานบ้านหินลาดเนาะครับ บ้านหินลาด บัวแดง ตำบลหนองบัวฮี อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ซื้อราคานี้ถือว่าเป็นราคาที่เกษตรกรในช่วงนี้นะครับ กลับมายิ้มได้อีกเทื่อหนึ่ง แล้วก็เร่งเอาข้าวไปขายนะครับ ต่อแถวกันตอนนี้น่าสิเป็นยาวเติบเป็นกิโลนะครับพี่น้อง เอาสู้ๆ เด้อครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้บ่าวศักดิ์ศรีก็มาแจ้งข่าวให้พี่น้องฟัง แล้วก็มาคิดถึงกลไกของการตลาดนะครับ มันบ่น่าสิแม่นกลไกแล้วครับ มันน่าสิเป็นการฮั้วนะครับ บ่แม่นมีแต่กำนันนกนะครับ ฮั้วเรื่องการประมูลนะครับ วงการนี้ก็ฮั้วคือกันนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้เกษตรกรเป็นผู้เสียผลประโยชน์ และก็ยิ่งไปกว่านั้นคือบ่มีผู้ใดนะครับ มารักษาผลประโยชน์ให้กับเกษตรกรนะครับ ลงแล้วก็ลงเลย ลงแล้วก็ลงเลย มื้ออื่นยังบ่ทันฮู้ว่าสิลงจากนี้อีกบ่นะครับ ฉางที่ลงสูงสุดของมื้อนี้นะครับ มื้อวานนี้เพิ่นซื้ออยู่ 11 บาท 50 สตางค์นะครับ เพิ่นลง 1,000 ครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นเหลือ 10 บาท 50 สตางค์เนาะครับ ลง 1,000 โอ้ บ่าวศักดิ์ศรีว่าคักแท้น้อ ว่าลงเอาคักแท้นะครับ พี่น้องเฮาก็เดือดร้อน แต่ว่าก็จำเป็น มันบ่มีหม่องขายนะครับพี่น้อง ตอนนี้ข้าวจังหวัดอุบลราชธานีนี่มันออกแบบเสมอลืม อีกบ่เกินอาทิตย์หนึ่งนะครับ ข้าวก็สิเริ่มทยอยน้อยลง น้อยลง น้อยลง แล้วก็มื้อนี้นะครับ หลายๆ ฉางนะครับที่เปิดรับซื้อก็บ่ซื้อข้าวเหนียวนะครับ ฉางที่ซื้อข้าวเหนียวมื้อนี้ซื้ออยู่ 7 บาทครับพี่น้อง แสนละ 850 ครับ ซื้ออยู่ 7 บาท ซึ่งถ้าเว้าถึงเรื่องต้นทุนนั่นอย่าเว้าครับ บ่ได้ทุน ขาดแบบ ขาดเป็นขี้ใส่ลวดครับพี่น้อง ก็คือสิหนักหนาสาหัสอยู่นั่นนะครับ หนักหนาสาหัสสำหรับพี่สำหรับน้องอยู่ในช่วงนี้ บ่าวศักดิ์ศรีก็สิพยายามเบิ่งราคา แล้วก็มาลงให้พี่น้องได้เร็วที่สุดนะครับ ส่วนหนึ่งก็พี่น้องก็ซอยกันประชาสัมพันธ์เป็นหูเป็นตานะครับ ว่าหม่องใดเพิ่นดี หม่องใดเพิ่นซื้อข้าวให้พี่น้องในราคาที่ยุติธรรมนะครับ ซอยกันเป็นหูเป็นตาดีกว่าเฮามาถ่าเนาะครับเนาะ ถ้าฟังบ่าวศักดิ์ศรีก็ได้ครับ ถ้าเป็นช่วงเวลาที่ 10 โมง 11 โมงไปแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงเช้าก็ฝากพี่น้องนำกัน ฝากพี่น้องเกษตรกรเฮานำกันนี่นะครับ ซอยเป็นหูเป็นตาซึ่งกันและกัน ไปเห็นหม่องมันดีก็โพสต์บอกพี่บอกน้อง โพสต์เบอร์โทร โพสต์เวลาเปิดเวลาปิด ให้พี่น้องนำ บ่าวศักดิ์ศรีอาจจะบ่ละเอียดฮอดคักปานนั้น เพราะว่าต้องฟ้าวนะครับ ก็ฝากอ้ายฝากน้องนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะครับ ในมื้อหนึ่งที่เฮามีทุกข์ ผู้ใดซอยเฮาบ่ได้ ก็คือมีแต่เฮาที่เป็นเกษตรกรชาวนานำกัน บ่าวศักดิ์ศรีก็ ลูกชาวนาจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ แต่พ่อแต่แม่มาแล้ว ตอนนี้ก็ยังเป็นชาวนา ยังเฮ็ดนาเฮ็ดสวนผสมเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้อ้ายน้องของเฮานะครับ ผู้ที่เฮ็ดนานะครับ ขอให้มีผู้มาซ่อยเหลือ แล้วก็ได้ราคาที่เป็นธรรมนะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้สมมาพาควรนะครับ มื้ออื่นเฮาสิมาพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ